สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม PUBG จากที่ไหน ผมมีร้านเติม UC เกม PUBG มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ID และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน 5 นาทีก็ได้รับ UC แล้ว ปลอดภัย 100%เพราะเติมจากเว็บ PUBG โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ @topupgamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer
สองคนอ่ะลงบ้าน
ปึ๊บ
โกะ
บ้าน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 โก
ปะโกะปะโกะ
แกต้องติดอ่างเลยพี่แก
<coughs> ล้อเลียนไงเว้ยมันล้อเลียนไงเว้ย
ก็พี่ติดอ่าง
โอ้พี่ติดอ่างอีกแล้วพี่เป็นคนติดอ่างอีกแล้ว ถ้าเกิดเมียพี่เผลอพี่ติดอ่างตลอดอ่ะจริง
อ๋อไม่ อยู่ตรงไหนวะ32
โอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยตรงหน้ากูเลย
เอาไอ้บอล
ๆบอลมันนี่แล้ว
น็อกตัวหนึ่ง
ผมกระโดดเลยผมกระโดดเลยไปหน่อย
หมด
โอเค
พี่แก๊ปไปไหนอะพี่
นี่ไงกำลังเข้ามาเคลียร์กัน
ผมอยู่ตรงนี้พี่
เฮ้ย
โดดไปออกไอ้บอล
เสียงอะไร เสียงอะไรมา
ผมโดดผิดที่ไปหน่อยพี่เลยพุ่งไปตรงหน้ามันเลย
เฮ้ยวัด
โดดผิดจังหวะไปหน่อยเลยโดดเข้าไปตรงหน้ามันเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยไม่หมด
ฮะ
ยังไม่หมดอยู่บนเขาตุตีหนึ่ง แต่เฮ้ยตอนนี้พันยา
ชิบหายละ ชิบหายแล้ว32เดี๋ยวพี่ขึ้นมอเตอร์เวย์แป๊บ
พี่แก๊ปมียาไปนะพี่
มี
ของหัวใจ
มีตาเมื่อกี้ไง
ไม่ได้พกมาเกมนี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวไว้บอลอยู่ไหน
นี่ผมอยู่ข้างหลังพี่นี่แหละ
ระดับหัวใจมันจะไม่มียาได้ไงนะ
เดี๋ยว
อะ
มัด สวยสุดยอด
มันอยู่ไหนวะบอลลี่
คนหรือบอท เอ้ยฝั่งนี้บอท
บนเขาบนเขาบนเขา
บนเขาบนเขา
เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังอยู่ด้วยอยู่บนหัวเราด้วย
พี่ผมมาเอ็ม
กุ๊ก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 เนี่ย
มันจะปาระเบิดใส่เราวะ
วิ่งเป็นไก่เลย
ผมวิ่งฝั่งนี้ผมจะตายไปเนี่ย
เฮ้ย
นู่นไงขึ้นมอเตอร์เวย์
มีสองตัวไอ้บอล
ลงมาลงมา
โอ้ย
ลงมาแล้ว
เฮ้ย
นี่หายแล้วตะบอลโดนอีกแล้ว
อากรรม
เอารูนี้
โอเคลุกก่อน
มันมีสองตัวเหรอ
ผมพี่แก๊ประวังระวัง สามตัว
สามเลยเหรอวะ
ไม่รู้
มอนมอนมอน เฮ้ย
หมดอะไร
ใครใครเล่นลูกซอง บัตรเล่นลูกซองปะ อ่าไม่ใช่ละ
อุ้ย ไอ้สัตว์พี่ขอโทษ
ฮะ
สัตว์พี่ขอโทษเมื่อกี้
พี่ช่วยสันก่อนพี่ช่วยสันก่อนสันโดนบอดยิง
พี่ปา
อ๋ออ๋ออ๋อบอทบอท
ไป สัตว์พี่ขอโทษ
อุ้ยอุ้ย บอทรัว
ไอ้นี่ผมจัดการบอทเอง
ซับกันซับกัน
พี่ไม่ตั้งใจจะปาโดนซันนะเว้ยเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงลูกซองพี่ก็ปาตามเสียงลูกซองมาแล้วมันก็มาโดนซัน
มันตั้งใจ ดังตุ้มแม่นนี่ไหม
เดี๋ยวซันก็งอนซันไม่งอนหรอกซันมันรู้พี่ไม่ได้ตั้งใจ
เจตนานิดหน่อย
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆเมื่อกี้โอ้โหผมปาโด่งขนาดนั้นผมยังไม่รู้เลยว่าโดนไอ้ซันผมปาโคตรสูงเลย
ไม่คุยด้วย5 นาที
เจ็ดเค
เออ
พี่ไม่ได้ตั้งใจ อุ้ย บูแคมมีคนบูแคมมีคน
เอ๊กำลังไปกำลังไป
มันยิงกันอยู่5 นาทีแล้วซัน
เจอกัน
คุยกับพี่ได้แล้ว เงียบ
เฮ้ยตรงกล้องไอ้เนี้ยกล้องเยอะๆอะ
เคลียร์แล้วพี่ผมวิ่งมาแล้ว
ก็บอกเฉยๆไง
ชิบหายแล้วจะโดนไหมเนี่ย ไม่เห็นมีตรงออกมาเยอะ
แต่ว่าวิ่งไปแล้วเมื่อกี้ตอนพี่อยู่บนเขาพี่ซูมเจอจริงๆ
เฮ้ยตึกวาย
แต่ว่าวิ่งเขาตึกวายไปป่ะ
สไน
โกดังไง ข้างไหน
พี่มาแล้ว
น็อก ผมมาเล่นไอ้นี่นะ
โกดังนี้มีอ่ะคนหนึ่ง
มันวิ่งออกไปข้างหลังแล้ว วิ่งซ้ายไป
เข้าโกดังก่อนไหม
ใช่ใช่เนี่ย
ในตึกพี่ยังมีคนอยู่เลยวะ
พี่มาละ
โอ้ยคำ
พี่ต้องมาช่วยไปเนี่ย
โอ้ยโอ้โห สวยละวิ่งออกมาฝั่งผมละ นอนอยู่พี่ข้างหน้าเจ็บมากแป๊บนึงผมฮิวก่อน
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไกลๆมันมีตัวซ้อนด้วยระวัง โอ้
อือหือ
พี่ผมแฟดผมแฟด
ตัวนอนน็อกแล้วตัวนอนน็อกแล้ว
อยู่ตรง
มีตัวซ้อนไกล
น้อยตัว
สวย
ๆสวย เอ้ยในโกดังมาทัน
ในโกดังใช่ใช่ ผมรออยู่ผมรออยู่
สวย
ถามว่าระเบิดอะไรวะแฟด ผมหันไปดู
มีอีกตัวหนึ่งนะเว้ย
อีกตัวอยู่ไหนอะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงไหน
เฮ้ย
ตรงไหนวะ
ตาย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 
Marked a location.
ผมไม่ต้องติ๊กแล้ว
<laughs> ผมไม่รู้จะบอกยังไง
มันยิงก่อนแล้วค่อยติ๊กมึงจะติ๊กทำไมวะ <laughs> ไม่เข้าใจ
อ้าว
สมนี้คูณหก
Watch out!
สมนี้คูณหกนะมียัง
อ๋อ
Watch out!
อ๋ออ๋อ
ทำอะไรมีคนถามบ้าง
ศพนี้มีคูณสาม
โอเค
Watch out!
พี่คิดว่าใครน่าจะโหดสุดในกลุ่มพวกพี่ไอ้ซันเนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยกูโกหกน้องกันได้ไงมันต้องเป็นพี่อยู่แล้วพี่มันระดับหัวใจ
อ๋อถ้าเกิดเรื่องหน้าตาแล้วเป็นพี่แก๊ปครับ เอ้ยมีคนยิงทางนี้
Watch out!
ไปบูลลี่หน้าตายอีกแล้วอ่ะ
ไม่พี่ไว้หนวดไงพี่เลยโหดหน้าโหด
อ๋อ เอานี้อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเห็นละเห็นละเห็นละ
เอาเดิมมาเมื่อกี้เลย
นี่
Watch out!
วิ่งมาข้างล่างแล้ววิ่งไปนู่น
ตอนนี้ยังไม่ถึง
ไอ้บอดเวน
ตรงนี้
Marked a location.
วิ่งมาแล้ว
ไม่กอมเขาเห็น ผมอ้อมซ้ายได้ปะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง อ้อมซ้ายได้อ้อมซ้ายได้พี่ค้ำข้างหน้าให้
กำไม่โดนหัว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เห็นนี้ เจ็บ
Watch out!
น็อก
สวยงาม
เดี๋ยวส่งสโมกซันมันไปชุบเพื่อนแล้ว อยู่หินนี้
Watch out!
ตัวไกลน็อกตัวไกลน็อก อยู่ในสโมก
อือฮึ เฝ้าอยู่ผมคุมอยู่
เดี๋ยวพี่ระเบิดไป
อุ้ย ระเบิดผ่านหู
อ้าวต่อเหรอเออ เอา
ระเบิดใครวะ
โอ้ไม่รู้
มันต้องเหลือหนึ่ง
เฮ้ย ในบ้าน ในบ้าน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 
รอ โอเค
หมดหมด
มาชุบเพื่อนใช่ปะ
ใช่ใช่
โจโจโจีโจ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 
ม คูณหก
ฝากบอกคิดเฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยฝากครับขอเล่นก่อน
เดี๋ยวค่อยฝากเดี๋ยวค่อยฝาก อุ้ยหลังก็มา
ซันเก็บซันต้องเล่นหลังก่อนว่ะแถวเนี้ย
Watch out!
เอาไหนเอาหลังก่อนนะ
แล้วทำไมตัวกูต้องเอียงตาม
หลังเงียบอ่ะ
ทำไมต้องเอียงตามในเกมด้วยวะคุณไม่เข้าใจ
สโมกใครอะ
สมมติเขาเลย
สโมปี้บังฝั่งนู้นไว้
อ้าว
ข้างหลังรับมี
จะวิ่งบุกไหมข้างหลังอะ
ไม่เห็นหลังรอก่อนใจเย็น
คนเดียวหรือเปล่าเมื่อกี้บอทไปยิงเขาแล้วเขายิงบอท
ใช่ มาวิ่งให้มาตามมา มากูเอง ตัวเดียวบ้าอะไรแล้วโอ้โหเป็นตี้เลย
เฮ้ย เดี๋ยว
โอ้โห
หลบได้ไหมอะ
หลบได้ตรงเนี้ย
เฮ้ย กำสวยละ โดนเจอโดนเจอ
โอ้ไม่ เออ
ยิงทางไหนไม่โดนเลย
ชิบหายแล้ว
สวยละ
ไปชกครูปรีชาหน่อย
หลังก็จะมาแน่เลยระเบิด
อุ้ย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 แก๊ปรถไฟแก้ว
เอาเรียบร้อย
อ๋อนั่นไง หลังมาจนได้
พี่แก๊ปถ้าเกิดพี่ไม่อยากให้มันฆ่าพี่พี่ก็ปาระเบิดฆ่าตัวตายซะ
โอ้ผมยิงไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยทำไมพูดงั้นล่ะ
มันซ้ายขวาเลยนะพี่ตอนแรกผมคิดว่าตัวเดียวผมก็วิ่งไปแบบพระเอกเลย วิ่งไปแบบพญาอี
นี่มันอยู่ทาง
ตอนแรกนี่วิ่งไปเป็นแบบพญาอีกาเลยโดนยิงกลายเป็นพญาอีแร้งเลย
ใช่พี่เห็นแล้วแหละ ที่บอกตัวเดียวไง
ไอ้ซันบอกไม่ใช่ผมบอก ดูสิ
ของลายแล้วออกซ้ายแก
แค่พี่ปาระเบิดพลาดน้องต้องล่อพี่ให้พี่ไปตาย เรียบร้อยครับนี่ไงตัวเดียวกันเลย
เรียบร้อย
เฮ้ยทำไมเราคิวเยอะอยู่นะ
คิวเยอะดิโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู